สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมา ต่อจากคลิปที่ผมรีวิวตัวหนังสติ๊กตัวนี้เอาไว้นะครับ จะมาบอกนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ แล้วอยากจะซื้อตามสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาผม ประมาณนะอันนี้คือประมาณเราจำไม่ได้แล้วนะว่าเท่าไหร่ นะฮะก็ประมาณ300กว่าบาทนะครับผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ Shopee ก็มีขายนะครับ คือเจ้าเดียวกันแหละที่ขายกันนะครับราคาเท่าๆกันแหละนะครับเพราะว่า เขาขายคนเดียวกันอ่ะคนขายคือคนเดียวกัน <laughs> นะครับ แล้วก็ ตัวหนังสติ๊กเนี่ยถ้าซื้อมาแบบนี้นะหรือว่า ถ้าของมันหมดนะมันจะมีหลายแบบมากให้เลือกนะครับ ก็สามารถไปเลือกดูได้นะฮะตามความชอบของตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตามผมก็ได้แต่อยากจะบอกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะสั่ง สินค้า แล้วก็เอามาเล่นนะครับ หนังสติ๊กพวกนี้ บางมุมเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย เขาไม่ได้เจียลบคมมานะครับ คุณต้องหาตะไบหรือไม่ก็หินเจียหรือไม่ก็กระดาษทรายมาขัดมาลูบมาเจียออก นะครับ เพราะว่า ไอตัวขอบคม ความแหลมความคมตรงชิ้นงานของเขาเนี่ย มันจะทำให้ยางเนี่ยมีรอยฉีกมันจะมีรอยฉีกก่อน นะฮะแล้วเราถึงจะขาดนะครับ มันจะมีรอยฉีกเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ อันเนี้ยเกิดจากไอตัว เวลาเราง้างหนังสติ๊กเนี่ย แล้วปล่อยนะตัวปล่อยยางออกไปเนี่ยยางมันไปสะบัดฟาดกับตัวง่ามตัวหนังสติ๊กนะครับ มันทำให้ยางมีรอยนะครับรอยฉีกรอยขาดนะครับก็จะทำให้ยางเนี่ย อายุการใช้งานของยางเนี่ย น้อยลงนะครับผม ถ้าใคร อยากจะสั่งตาม อยากจะเล่นตามนะครับ ไปดูได้ใน Shopee ใน Lazada หรือใครที่ ยังไม่มีเงินหรือว่ารอของผมได้ ผมจะมีมาขายนะครับไม่ใช่แบบนี้นะคือผมจะสั่งผลิตเองนะครับสั่งผลิตเอง ก็เดี๋ยวจะมีมาขายนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสินค้าของเพจ Slingshot TH นะครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีตัวหนังสติ๊กมาขายนะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับผมวัสดุเป็นอลูมิเนียม นะฮะคือจะเบากว่าตัวนี้จะเป็นสแตนเลสถามว่าสแตนเลสไม่ดีเหรอดีครับก็แข็งแรงดีแต่ว่า <coughs> แต่ว่า มันหนักนะครับ เวลาเราจับไปนานๆมันจะเมื่อยนะมันก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่า คืออลูมิเนียมมันเบากว่านะครับ มันเบากว่านะฮะเดี๋ยวผมจะสั่งผลิตแล้วก็มาจำหน่ายกันนะครับ ก็จะเป็นครบเซตเลยนะฮะก็จะมียางมีลูกมีตัวหนังสติ๊ก มันจะได้ครบเซตนะครับ ตอนนี้ก็บางคนก็สั่งยางสั่งตัว ลูกกระสุน แล้วก็จะทักเข้ามาสอบถามเข้ามาเยอะก็คือตัวหนังสติ๊ก แต่ว่าผมไม่มีจำหน่ายนะตอนนี้ ณตอนนี้ยังไม่มีจำหน่าย แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะสั่งผลิตแล้วก็มาจำหน่ายกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวจะมายิง test ให้ชมกันนะครับ ว่าหนังสติ๊กที่ผมเอามาจำหน่ายนั้น เป็นยังไงบ้างอะไรยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ฝากคนที่คอมเมนต์สอบถามต้องการให้ผมรีวิวตัวหนังสติ๊กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมคือหนังสติ๊กเนี่ยที่ผมสั่งเพราะว่า มันไม่มีศูนย์เล็ง นะครับ ศูนย์เล็งมันทำให้ยางเนี่ยมีรอยฉีกรอยขาดได้นะครับ ก็อย่างที่บอกฮะเวลาเรายิงไปเรื่อยๆเนี่ยยางมันสะบัดเข้าหาง่ามเนี่ย มันจะไปฟาดกับไอตัวศูนย์เล็ง หรือว่าขอบมนขอบคมอะไรพวกเนี้ย ขอบแหลมพวกเนี้ยที่อยู่ในตัวหนังสติ๊กอ่ะ มันจะไปฟาดแล้วมันจะมีรอยฉีกรอยขาดนะครับ มันจะทำให้ยางเนี่ยหมด มันหมดอายุการใช้งานได้เร็วอ่ะนะครับผมคือยางมันจะขาดง่ายนะครับ ยางพวกนี้คือมันจะไม่ขาดเลย มันจะมีรอยฉีกรอยขาดเล็กๆก่อนไอ้คือรอยฉีกรอยขาดเล็กๆเนี่ย มันทำให้ยางขาดไงนะครับ เพราะฉะนั้นคือก็ ซื้อมาก็ควรที่จะลบนะครับ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องมาซื้อตามผมแบบเดียวกันนะ คือ แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบ คุณจะชอบแบบมีศูนย์เล็งหรือว่าไม่มีศูนย์เล็งก็แล้วแต่คุณนะฮะ คือไม่ได้มาแนะนำว่าต้องให้ใช้แบบนี้ตลอดนะครับ ไม่ใช่ แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ เพราะว่า คือผมชอบแบบนี้นะครับ แต่ว่า ไอ้ง่ามเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าผมชอบ หมดเลย คือง่ามมันเล็กไป มันจับไม่ถนัดมือ แต่ว่าเวลายิงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ชินเอง แต่ว่าพูดถึงว่าการที่จับแล้วกระชับมือแน่นมือเรากำมือแล้วมันไม่หลวม อันนี้คือหลวมมากนะฮะ แล้วด้ามมันสั้นมาก มันต้องยาวกว่านี้หน่อย นะฮะ อันนี้คือเหมาะสำหรับผู้หญิงนะ ผมว่า มันเล็กอะนะครับ ถ้าพูดถึงมือผู้ชายมันใหญ่ เนี่ยผมต้องเอานิ้วก้อยเนี่ยมาคอยเกี่ยวในรูเนี่ย เพราะว่ากลัวมันจะ แบบหลุดมือมาใส่หน้าเราอะนะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำของผมมาขายแล้วกันนะครับ อันนี้ก็รีวิวของคนอื่นไปก่อนนะครับผม รีวิวของคนอื่นไปก่อนนะครับ ก็โอเคครับผม ก็ฝากอีกคลิปแล้วกันเนาะในการรีวิวหนังสติ๊กที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับ แหล่งที่ไปหาซื้อได้ก็คือ Lazada กับ Shopee นะครับ ไปหาซื้อเลยนะครับ พิมพ์ไปว่าหนังสติ๊กจีนนะครับ มันจะขึ้นมานะครับผมหนังสติ๊กจีนพิมพ์เข้าไปนะครับ ในช่องค้นหาของ Lazada หรือไม่ก็ Shopee นะฮะ มันจะมีราคาบอกคือไปเลือกเอาแล้วกันนะครับ ผมไม่แบบ ไม่แนะนำว่าต้องไปที่ไหนอะไรยังไงนะฮะคือ นั่นแหละเข้าไปใน Shopee แล้วก็ Lazada เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เจอนะครับผม โอเคครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ